เมื่อก้าวย่างแห่งความตื่นเต้นเริ่มขึ้น จะทำให้เรามองเห็นความน่าอัศจรรย์ของนครที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ความแปลกใหม่ เมืองที่ไม่มีวันหลับ สถานที่ที่เป็นแหล่งรวมความเจริญก้าวหน้าและทันสมัย เมืองที่นักท่องเที่ยวน้อยใหญ่ ต่างหลั่งไหลเข้ามาอย่างคึกคัก เพื่อเติมสีสันให้กับชีวิต เมืองที่มีแหล่งช้อปปิ้ง และสถานบันเทิงที่หลากหลาย ที่ที่เต็มไปด้วยผู้คนหลากเชื้อชาติ ต่างวัฒนธรรมมาอยู่รวมกัน หาดใหญ่ เมืองแห่งศูนย์กลางความเจริญของภาคใต้ นครที่มีการดำเนินนโยบายในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างจริงจัง ด้วยมุมมองและวิสัยทัศน์ของผู้บริหารยุคใหม่ คุณไพรพัฒโน
ในส่วนของงานส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ในยุทธศาสตร์นี้เราได้มีการ วางแผนแล้วก็มีการทำงานร่วมกันจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน เราจะบูรณาการ แล้วก็เติมเต็มศักยภาพของทุกหน่วยงานเข้ามาด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น งานโคมไฟ ซึ่งเราบูรณาการทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งหาดใหญ่และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รวมทั้งประเทศที่เป็นพันธมิตรในการท่องเที่ยวของเรา เรามีการสร้างไอซ์โดมเพิ่มขึ้นมาเพื่อสร้างจุดขายเพิ่ม เรากำลังสร้าง พิพิธภัณฑ์ อุทยาน วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ หรือว่าท้องฟ้าจำลองหอดูดาวขึ้นมา เรามีการปรับปรุงเมืองให้ดูทันสมัย เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ มีการนำสายฟ้าลงดิน เพื่อให้บ้านเมืองดูเรียบร้อยสวยงามนะครับ มีการจัดภูมิทัศน์ประดับประดาเมืองด้วยแสงสีให้เมืองหาดใหญ่เนี่ยเป็นเมืองที่มีความงดงามในยามค่ำคืน แล้วบริเวณใจกลางเมือง ซึ่งมีนักท่องเที่ยวอยู่มากๆเนี่ยเราก็ปรับถนนให้เป็นลักษณะคล้ายๆ walking street แต่ว่ากิจกรรม walking street เนี่ยเราจะจัดเป็นครั้งคราวเท่านั้นครับผม
นครหาดใหญ่ มีการพัฒนาเมืองในแง่ของความทันสมัย และระบบความปลอดภัย เช่นการจัดระเบียบการจราจรด้วยภาพ มีสี่แยกอัจฉริยะ มีกล้อง CCTV ติดอยู่ตามสี่แยก นอกจากนี้ทางเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ยังได้ส่งเสริมกิจกรรมท่องเที่ยวอันหลากหลาย เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในทุกฤดูกาล และนี่ก็คือวิสัยทัศน์ของนายไพรพัฒโน นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ผู้ที่พัฒนาและสร้างความก้าวหน้าให้กับนครแห่งนี้